แม้ในช่วงที่ผ่านมาค่ะเศรษฐกิจไทยต้องเผชิญกับปัจจัยเสี่ยงทั้งภายในประเทศและต่างประเทศค่ะแต่ว่าการทำหน้าที่ของตลาดทุนไทยนั้นก็ยังมีผลงานโดดเด่นเสมอมาค่ะซึ่งล่าสุดตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้ร่วมกับวารสารการเงินธนาคารมอบรางวัลเกียรติยศ SET Award 2014 ขึ้นเป็นครั้งที่ 11 ค่ะเพื่อให้รางวัลกับบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและตลาดหลักทรัพย์ MAI ที่มีผลงานโดดเด่นค่ะซึ่งบรรยากาศด้านในจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามชมกันค่ะ
รางวัลเพื่อเป็น ครับนักศึกษาปริญญาโทสาขาการอำนวยการเพลง
ผมว่าก็จะสร้างความสุขใจให้นักลงทุน และก็เจ้าของกิจการโดยทั่วไปณโอกาสนี้นะครับ ผมก็ จะไม่ขอเสียเวลามาก ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกบริษัท ทุกบริษัทที่ได้รับรางวัล หรือรับคัดเลือกมา รับคะแนน คัดเลือกให้รับรางวัลเนี่ย จนโดยเฉพาะบริษัทที่ได้รับการเสนอชื่อในวันนี้นะครับ ก็ <coughs> ขอถือโอกาสนี้ชื่นชม ในผลงานของท่าน ไว้ณที่นี้ สุดท้ายก็จะขอขอบพระคุณตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และวารสารการเงินการธนาคาร ที่เป็นผู้สนับสนุนให้เกิด SET Award
นายสมหมายภาษีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานพิธีมอบรางวัล SET Awards ประจำปี 2557 โดยในปีนี้ดร.ก้องเกียรติโอภาสวงการประธานกรรมการบริหารบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดมหาชนได้รับรางวัลผู้บริหารสูงสุดยอดเยี่ยมหรือ Best CEO Award สำหรับบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยขณะที่รางวัลผู้บริหารสูงสุดยอดเยี่ยมของตลาดหลักทรัพย์ MAI เป็นของศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา ประธานกรรมการบริหารและกรรมการผู้จัดการจากบมจ.เอเชียนไฟโตซูติคอล
ผมว่าหัวใจในการบริหารงานนะอยู่ที่ บริหารคนก่อนนะครับไม่ว่าธุรกิจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมว่าคนคือทรัพยากรที่มีความสำคัญที่สุดในทุกองค์กรนะครับ ถัดมาก็คือ ลูกค้านะครับ ทำยังไงเราถึงจะสร้างความพอใจสูงสุดให้กับลูกค้าเพราะในธุรกิจทุกประเภทนะฮะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยการแข่งขันมีสูงมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจทางด้านการเงินธุรกิจขายสินค้าอุปโภคบริโภคหรือว่าส่งออกนะครับ หัวใจสำคัญก็คือว่าลูกค้ามีความพอใจ ณราคาที่เรากำหนดไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของบริษัทหลักทรัพย์เองเนี่ยผมคิดว่าหัวใจของการบริการก็คือ ความรู้องค์ความรู้ต่างๆซึ่งทางบริษัทมีการลงทุนทีมวิจัยผมว่าน่าจะมากที่สุดบริษัทหนึ่งในประเทศไทยนะครับ
เรายึดความซื่อสัตย์ ยุติธรรมนะครับเนื่องจากบริษัทของเราเป็นบริษัทที่ เป็นธุรกิจทางนวัตกรรม ในเรื่องวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ธรรมชาติเพื่อสุขภาพและความงาม เพราะฉะนั้น เราก็มีวิธีการที่ทำให้ธุรกิจของเรามั่นคงยั่งยืนนะฮะก็คือ ต้องมี การวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง มีการตลาดที่ก้าวหน้านะครับ มีความซื่อตรงแล้วก็รับผิดชอบต่อผู้บริโภค ซื่อสัตย์ยุติธรรมต่อผู้ร่วมธุรกิจนะครับแล้วก็ ท้ายที่สุดก็คือว่า มีความรับผิดชอบ กับผู้ถือหุ้นของเราทุกคนครับ
ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและวารสารการเงินธนาคารยังได้มอบรางวัล SET Awards ให้กับบริษัทจดทะเบียนรวมทั้งสิ้น 43 บริษัท 51 รางวัล และในจำนวนนี้มี 4 บริษัทที่มีความเป็นเลิศต่อเนื่องเป็นปีที่ 7 โดยได้รับรางวัล SET Award of Honor มาทุกปี นับตั้งแต่เริ่มมีการให้รางวัลนี้ ได้แก่บมจ.บางจากปิโตรเลียม และบมจ.ธนาคารกสิกรไทย ได้รับรางวัลด้านการรายงานบรรษัทภิบาล ขณะที่บมจ.บางจากปิโตรเลียม และบมจ.ปูนซีเมนต์ไทย ได้รับรางวัลด้านความรับผิดชอบต่อสังคม สำหรับรางวัล SET Awards ถือเป็นรางวัลที่มีมาตรฐานสูง เป็นที่ยอมรับทั้งในเชิงคุณภาพและปริมาณ ทั้งบริษัทจดทะเบียน บริษัทหลักทรัพย์ และบริษัทหลักทรัพย์จัดการลงทุน ที่ล้วนมีศักยภาพ และมีการพัฒนาที่จะเติบโตเป็นบริษัทชั้นนำในระดับภูมิภาค แม้ในแต่ละปี ภาคธุรกิจจะประสบกับการเปลี่ยนแปลงในหลายด้าน แต่ด้วยความแข็งแกร่งของภาคธุรกิจไทย ทำให้สามารถรักษาศักยภาพขององค์กร เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนได้ในระยะยาว ซึ่งตรงกับแนวคิดการจัดงานในปีนี้ A Move Towards Sustainable Growth.